สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง MadamJane นะคะ วันนี้จะชวนทำสมุนไพรไว้ดื่มเพื่อบำรุงสายตากันค่ะ นอกจากจะช่วยบำรุงสายตาแล้ว ยังช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด และลดคอเลสเตอรอลได้อีกด้วยนะคะ โดยเฉพาะตาพร่ามัวได้ดื่มด้วยตัวเองแล้ว เห็นผลเลยอยากนำมาแชร์ค่ะ และสมุนไพรที่ใช้ก็หาง่ายมากๆเลยค่ะในบ้านเรา ซึ่งสมุนไพรที่ใช้ก็คือใบหม่อนค่ะ ใบหม่อนหรือมัมเบอร์รี่ ต้นหม่อนก็มีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเลือกใบสวยๆค่ะ เลือกใบสีเขียวไม่อ่อนและไม่แก่จนเกินไปนะคะ และเราก็เจอลูกหม่อนด้วยค่ะ เราจะใช้ลูกหม่อนด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะเลือกเก็บแต่ลูกแดงๆค่ะ ตอนนี้เราก็เก็บใบหม่อนมาแล้วประมาณ สิบถึงสิบห้า ใบค่ะ และส่วนผสมที่เราจะใช้ด้วยก็คือดอกอัญชันค่ะ จะเป็นสดหรือแห้งก็ได้นะคะ และลูกหม่อนหรือมัมเบอร์รี่ด้วยค่ะ เราจะนำสมุนไพรทั้งหมดไปต้มนะคะ ใช้น้ำอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ลิตรค่ะ ใช้ใบหม่อน สิบถึงสิบห้า ใบค่ะ ตามด้วยลูกหม่อนนะคะ ใช้ลูกหม่อนที่เราเก็บมาทั้งหมดประมาณ ยี่สิบ ลูกนะคะ ตามด้วยดอกอัญชัน สำหรับดอกอัญชันก็ใช้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ดอกค่ะ จากนั้นก็ยกไปตั้งไฟได้เลยค่ะ พอน้ำเดือดแล้วก็ต้มต่ออีก สิบ นาทีนะคะ สำหรับใบหม่อนมีวิตามิน เอ สูง ซึ่งจะช่วยบำรุงสายตา ช่วยดูแลบรรเทาอาการเครียดของสายตา และยังช่วยป้องกันความเสื่อมของจอตา ช่วยให้วิสัยทัศน์ในการมองเห็นชัดเจนมากขึ้นค่ะ และถ้าเพื่อนๆมีสายตาพร่ามัว เนื่องจากเราจ้องมือถือนานหรือจ้องคอมพิวเตอร์นาน ก็สามารถแก้ได้ด้วยสูตรนี้นะคะ นอกจากนี้ใบหม่อนยังช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด ช่วยลดคอเลสเตอรอล และยังช่วยการหมุนเวียนของเลือดให้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพด้วยค่ะ พอต้มสมุนไพรครบ สิบ นาทีแล้ว พักไว้ให้อุ่นแล้วมากรองเอาแต่น้ำนะคะ และในส่วนของดอกอัญชัน มีสารแอนโทไซยานิน ซึ่งจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของดวงตา และเพิ่มความสามารถในการมองเห็น และแก้อาการตาฟางตามัว ให้มองเห็นภาพชัดเจนขึ้นค่ะ และในส่วนของลูกหม่อนก็มีวิตามิน เอ สูง ซึ่งจะช่วยบำรุงสายตาได้เช่นกันนะคะ สำหรับวิธีดื่มเมื่อต้มสมุนไพรเสร็จแล้วก็สามารถดื่มได้เลยค่ะควรดื่มก่อนอาหารเช้ากลางวันเย็นนะคะ และถ้าอยากเพิ่มรสชาติให้อร่อยขึ้น ก็สามารถใส่มะนาวน้ำผึ้งและเกลือเล็กน้อย คนให้เข้ากัน เพียงเท่านี้ก็เปลี่ยนรสชาติให้อร่อยขึ้นได้แล้วค่ะ จะทานแบบอุ่นหรือจะทานแบบเย็นก็ได้นะคะ และสำหรับข้อควรระวังในการดื่มน้ำสมุนไพร ก็ไม่ควรดื่มติดต่อกันนานเกินหนึ่งเดือนนะคะ ควรจะเว้นไปสัก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ แล้วค่อยทำใหม่ค่ะ สำหรับอาการตาพร่ามัวเนื่องจากเราดูมือถือหรือจ้องคอมมากเกินไป ก็สามารถหายได้ในสองวันเลยนะคะ MadamJane เคยทดลองด้วยตัวเองมาแล้วค่ะ สิ่งดีๆจึงอยากจะบอกต่อนะคะ สุดท้ายขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง MadamJane ด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ